กำลังซ่อน เห็ดมันกำลังซ่อนออกพี่น้องเบิ่งนะ ก็สิเป็นจูมได้นี่ จูมของเขาได้นี่พี่น้องเบิ่งนี่ จูมเห็ดมารออยู่ นะ ก็สิคอยเก็บของเขาไปเรื่อยๆแหละเนาะ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ เมื่อกี้นี่ก็ มีเห็ดเพิงน้อยใช่ล่ะ ถิ่มลงในก็คู่แล้วล่ะ เห็ดเพิงน้อยก็มีตัวพี่น้อง ใช่ล่ะให้ของหอมเก็บแล้วเด้ อยู่ในนี้ละ เอานี่เพิงน้อยนี่ละ นี่ก็เจ้าอ่อนเก็บดอกบานไปเบิดละ เอามาเอาน้ำจุ่มหน่อยๆมัน แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่า มันมันมันขึ้นใหม่แล้วมันเป็นเห็ดขึ้นใหม่ๆมันจะหอมแล้วก็ มันก็จะแบบว่า จุ่มๆนะมันจะมันก็จะแกงแซ่บจักหน่อยเด้อ พี่น้องบ้านบานมันจะบ่ค่อยแซ่บดอกเมื่อวานนี้ยายเราใส่ผักติ๋วให้หอมบ่มักเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าสินำนำเอาดอกจูมแน่เพราะว่า เขาเจ้าคือสิเอาบานไปหมดแล้วเนาะเขามาสวย มื้อนี้น้องข้าวหอมแล้วหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็เลยบ่ได้เคี่ยวเหล้าให้เรานอนอิ่มๆแล้วเอาไปฝากไว้กับน้า ลูกนี่แหละเอาไว้กับลูกนั่นแหละเนาะเขาเอาให้อยู่เฮือน แล้วก็อยู่เป็นหมู่กันนั่นแหละนี่นี่มีแต่จุ่มๆจีๆเด้พี่น้องนี่ จุ่มจีจังซี่นี่แกงแซ่บเด้อนี่ ป่นก็แซ่บไหมพี่น้องมีเมนูใหม่ล่ะ ป่นเห็ดดีกว่าพี่น้องนี่ ป่นแซ่บเด้อดอกน้อยๆนิดๆนี่เนาะเราก็บ่ต้องไป คิดหยังหลายดอกป่นก็ได้แกงก็ได้เนาะ ได้หน่อยเฮาก็ป่นได้หลายเฮาก็แกงนี่ล่ะธรรมชาติของอีสานเฮา บ่ได้เสียน้ำมันรถไปไกลดอกมันอยู่ใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ ในเล่า เจ็ดร้อยเมตรแปดร้อยเมตรนี่ล่ะบ่ถึง กิโล บ่ถึงกิโลพี่น้อง <coughs> เจ็ดแปดร้อยเมตรเนาะ เมื่อกี้นี่ก็พ่อเพิ่นขุดมันอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะใกล้ๆนี่ อ้าวพ่อแล้วพี่น้องพ่อแล้วพ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วนี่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  นี่เห็นบ่ดอกเห็ดเด้นี่ นั่นเขาก็คอยเก็บของเขาไปจังซี่ล่ะ นี่ดอกนึงเฮ้ยบานแล้วพี่น้องเบิ่งนี่ บ่มีผู้ใดเห็นเรา ไปไป เกิดมาให้กินแล้วยายก็สิเก็บเอาดอกอีหล่าเอานี่ มันมันจะให้เฮาเอาละพี่น้องบานมาย่ออยู่ ถือมีดโต้มาได้มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้เอาเสียมมาครัว คันเอาเสียมก็สิโอเคอยู่แต่ว่ามื้อนี้ถือมีดอีโต้มาก็เลย เอาเสียมมันก็จะแบบ ถือยากอะนะเพราะว่ามันเอาขากล้องมานำ ถ้าเธอพอเฮ็ดเป็นหมู่ก็สิตั้งกล้องใส่สิโอ๊ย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  โอ๊ยอย่าหักของยายอย่าหัก พี่น้องเบิ่ง เชี่ยถือกดอกบาน นี่ อย่าหักเด้อนั่น นั่น เราก็สิคอยสะสมไปจั่งซี้ล่ะเนาะ คอยสะสมไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง คอยทำคอยหาไปในที่สุดเราก็จะค่อยได้ไปเองเนาะ หาเลาะ นี่แหละทำพ่อห่มก็บ่โดนดอก แล้วก็สิอยู่น้ำเชียงหัวเชียงห้าว อยู่ริมรั้ว ฝั่งโน้นจะเป็นเห็ดเห็ดเผิงเนี่ยพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นเห็ดอันนี้ละลายนี่นี่เห็นบ่ตีนของเขาเมื่อกี้นี่แหละ ก็จะเป็นเห็ดอันนั้นแหละ เดี๋ยวก็สิค่อยเก็บไปเรื่อยๆเนาะสะสมไปเรื่อยๆ พอหม้องใดก็สิหยุดถ่ายรูปไปนำมันก็สิเฮ็ดให้กล้องมันเด้งเนาะถ้ายายข้าวหอมย่างดูหลายกล้องมันจะเด้งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งนำหมู่นี้ก่อนหาเทื่อได้ตื่มอีกจักสองสามดอกเนาะ คอยเฮ็ดคอยหาคอยทำไปเนาะมื้อนี้ มีผู้เอาหลานให้อยู่ <laughs> ขนมนมเนยเอียด ไปยัดไว้กับลูกแล้ว กับน้าให้น้าเบิ่งให้ แม่เพิ่นไปกรุงเทพ เอาไว้กับลูกชายผู้เป็นน้อง ผู้เป็นเอื้อยเพิ่นอยู่กรุงเทพผู้แม่ข้าวหอมเสียงรถไถเด้พี่น้อง เขาเจ้าเอาเอามันขึ้นอุ้ยมีแต่ หัวใหญ่อีหลีเหรอยายหอมไปถ่ายมาบางหันมื้อนี้ก็สิได้คลิปเห็ดกับคลิปหัวมันนั่นล่ะลงเนาะ โทรศัพท์ถูกน้ำเมื่อวานนี้ไปเลยเครื่องนึง ฝนรินแล้วบัดนี้เจ้าของก็บ่ได้ออกจากถุงเอ่อ ถุงก็มีอ่ะนม นมมันผัดเปียกเนาะ นี่พ่ออีกแล้วพี่น้องเบิ่งนี่เห็นบ่นี่ นี่มางออยู่นี่เห็นบ่นี่ มอล่ออยู่นี่ จั่งซี้ล่ะก็สิค่อยหาไปเรื่อยๆเนาะ ใจร้อนบ่ได้เด้ เพราะว่าดอกมันดำ นี่ดอกเราจะเป็นดำๆเนาะ เขาจะดอกดำแต่ว่าเขาแกงอร่อยมากนะพี่น้องนี่ เขาก็จะเป็นดอกจุ่มๆนั่นพี่น้องเบิ้งหัวล่อไม่แล่อยู่ นี่ เขาเจ้าใจฮ้อนเขาเจ้าก็สิย่างหาแต่ดอกมันบานเนาะ แต่ยายข้าวหอมชอบดอกจูมนะ เพราะมันเอาไปป่นเอาไปทำต้มป่นจำตำป่นเห็ดไหมพี่น้องแซ่บๆด้วยแนวนี้ นะ เอาขอบคุณที่รับชมห้านาทีแล้วบ๊ายบาย ข้าวหอมนฤมล Channel ยินดีต้อนรับสวัสดีค่ะในหานาทีก็เอานะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิคอยเก็บไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวคอยถ่ายไปน้ำเรื่อยๆบ๊ายบาย